ปิดเดี๋ยวได้อะ
ครับสวัสดีครับอยู่กับชูลูกอีสาน
ชบใหญ่นะชบฮะ
เอาว่าไงพี่ชายวันนี้พี่ชูฉับ
ยามเย็นครับ
คือ
เจ้า
แจ๋วไหม
เจ้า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 
มันธรรมดาพี่ชายผมอะเครื่องบินยังขึ้นไปฉาบมาแล้ว
ไปเชื่อมใช่ไหมไปเชื่อม
เชื่อมด้วยฉาบด้วย
ไปเชื่อมปีกเนาะ
แล้วเจ้าก็ก่อกันห้องแล้วก็ฉาบ
เออ ใช่ไหม
เรือดำน้ำอ่ะ ผมไปโก
เรือดำน้ำที่ไหน
ไก่นั่นเครื่องบินต่างหาก
เออ
ในเรือดำน้ำอีกดิ
ไอ้นั้นผม
<laughs>
ไอ้ที่ใส่มนุษย์กบไปแล้วไปเชื่อมมาเนี่ยผมนี่ผมนี่เออ
โอ้ โห ไม่ยอมเลยใช่ไหม
เออ
โอ้อะไร
ครับ ก็คุยกันสนุกสนานครับ ยามว่าง ยามพักผ่อน ก็ เฮฮาปาร์ตี้เรื่อยเปื่อยครับ
กินเหล้าขาวครับ
นี่กินทำไม
กินเหล้าขาวจีบสาวครู
นี่
ถูสบู่ลากอมฮอน
ทำไมว่างั้น
อ้าวปากเหม็นดิ จีบสาวครูไง
ทำไมว่า
เอ้า กินเหล้าขาวจีบสาวครูถูสบู่ลักอมฮอน
ทำไมต้องอมหอน
ก็ปากเหม็นไงถูสบู่ลักมันหอมแล้ว
เอาแปรงฟันไม่ได้ป่ะ
แปรงฟันก็ไม่ได้มันต้องอมฮอน
ถึงว่าฮอนบ้านผู้ใหญ่หายหมด
เออ
จานชายเอาไปอมนี่เอง
นั่นแหละ
ฮอนกระจายขาวนี่นะ
ไม่ใช่
อ้าวเหรอ
ไอฮอนนั้น
ก็ไอเรามันพูดอย่างนั้น
เราจะเอามาทุบหัวเลยเนี่ยฮอนนั่นน่ะ
ก็ไอเรามันบอกว่าอย่างนั้นอ่ะ
อ้าวก็พี่ไม่บอกผมไม่เข้าใจเนาะฮอนอะไรมันเป็นลูกอมหรืออะไรยังไง
ถ้าฮอนนั้นนะเอามาถอดหัวนี่คุบ อะไรอยู่ดีๆมา โอ้จะอมฮอนนั่นน่ะใครจะชนะปีนขึ้นไป
ไฟดู
อัปเกรดโทรศัพท์หน่อยนะครับ ก็ไปซ่อมมาก็ หมดไป800แล้วครับ
FC ได้ยินเสียงหรือเปล่าครับ
เสียงชัดภาพชัดหรือเปล่าครับ เดือนนี้เสีย2รอบแล้วโทรศัพท์
ไหน ภาพชัดหรือเปล่าต้อง
นี่ครับ
<laughs> ยาย
เห็นไหม
อะไรนะ
เช็คภาพชัดหรือเปล่า
ภาพชัดหรือเปล่า
โอ้ยมันสะท้อนเนาะ เนี่ยเห็นไหมพี่น้อง66นั่นนี่ คันสีชมพูครับ
ลุงชู
ฝนไม่ตกเนาะ มีน้ำไหมที่นา
มีครับมี นาผมมีอยู่
น้ำเริ่มมาแล้วเนาะ
ไม่นาผมคอยนาฝนอย่างเดียว
บอก
ใช่ อ่ะ จะหัดดูบุหรี่นะครับ
พี่ชู หัดสูบบุหรี่หมดไปซองหนึ่งแล้วหัดสูบ
นาน
หัดสูบแต่หมดซองหนึ่งแล้วใช่ไหม
เอาซะเต็มเรื่องเลย
เต็มคาราเบลเลย
เต็มคาราเบล
โอ้หยอกหยอกหยอกจุดไป
ไม่ได้
เริ่มจะว้าวุ่นแล้ว
ตั้งแต่พี่ชูถือกล้องมาผมว้าวุ่นเลย อีกแล้วอ่านภาษาอังกฤษอีกแล้ว
สินค้าประเทศ ของเล่นประเภทของเล่นประเทศ
ชู จิโกยุค90
เทจะนับ เรามาดูเราดีกว่าครับ
อ่า
เป็นไงเราสดชื่นไหม
อร่อย
<laughs>
ไปอยู่กับโชเล่ปะ
ทำไม
ไอ้โชเล่มันชอบพูดคำว่าอร่อย
<laughs>
แง่เดินหนีเลย
ย่าเราได้เสื้อญี่ปุ่นมาใส่ เนาะ
อร่อย
จันชายไม่สั่งเสื้อมา ไว้ใส่บ้าง
ผมอ่ะ
ไม่เสื้อตัวเองอ่ะ
อ๋อเสื้อชายบ้านนานะ
ครับสั่งมาผมจะขอตัวหนึ่ง
ไม่มีตังค์ ผมมีตังค์เมื่อไหร่อ่ะ เดี๋ยวจานชูได้ใส่แน่
เมื่อไหร่ ผมอยากใส่เลย
จานชูใส่อะไร
L
L
XXL
อุ้ยเอมันใหญ่เกิน
นี่ ผมชอบเสื้อใหญ่ๆดิ เวียเปียสรูล เวียเปียเลยเวียมันอันนี้
เอา งี้ไป L ไป L ก็ใหญ่ไหม L ใหญ่ไหม
XL
เออ XL เอา XL เนาะ
ครับ ถ้า double น่ะนั่นแหละถึงจะใหญ่สุด
เดี๋ยวผมถาม
เดี๋ยวจะได้เสื้ออาจารย์ชายใส่นะ
นั่นแหละ
เขามีกันหมดแล้วเหลืออาจารย์ชายนะ อาจารย์ชายต้องทำแล้ว
ทำอะไรผู้ติดตามไงหมื่น
โอ้ก็ทำได้แล้ว
หมื่นมันต้อง20,000 นู่น
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ใช่ไหม ใช่ไหม
ถ้าเรามีเงินทำเลย
เดี๋ยวผมจะทำนะทำมาแจกกันใส่เนาะ เออ เอาแขนยาวหรือแขนสั้นดีเอาเดี๋ยวผมถามเอาแขนสั้นหรือแขน
ทำมาเลย เอาสีฟ้าด้วย
ไม่แขนสั้นหรือแขนยาว
แขนสั้นก็ได้
แขนสั้นใช่ไหม
แขนสั้นถูก
เออ
ถ้าแขนยาวแพง
ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวแล้วผมจะทำยังไงอ่ะ
นี่ผมมี FC อยู่
ไม่เดี๋ยวผมจะทำยังไง
เอารถลุงชายเลยใส่เสื้อใส่ข้างล่างแล้วก็เขาสกรีนรถปุ๊บก็ใส่ชื่อข้างบน
ใช่ไหม
ครับ เขาจะส่งแบบมาให้ถ้าเราจะทำนะ
อ่า อ่าอ่า
ก็บอกเขาเขาก็จะทำให้เรา
อืม
แล้วเขาจะออกแบบมาให้เราก่อนปุ๊บเราดูว่าแบบนี้คือเอาอย่างนี้
มี อ่ะเดี๋ยวจันชูมี FC เขาทำเสื้ออยู่งี้ใช่ไหม
มี
มีอ่ะก็ถามเขาตัวเท่าไหร่
ตัวละ290หรือมั้ง
290 290เราเอามาสัก20ตัวมันตกไปเท่าไหร่
ครับ หมูเยอะเกิน
2,000ไม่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 
เอามาเยอะเถอะ
ไม่เอามาจะให้พี่น้องใส่ด้วยเลยแหล้ว
บ่
เออ
ไม่ถ้าแขนสั้นอยู่ประมาณ250
เออ250
5ตัวก็
ไม่เราเอา20 ตัวเราเอา20ตัว
1,100
ก็
5ตัว
คือเราเอาตัวเล็กด้วยตัวใหญ่ด้วยไง
5ตัว1,100
อ่า
ก็ประมาณ 3,000 กว่าบาท
ได้ได้
เนาะ
ใช่
ต้องสั่งมาเลย
นะเดี๋ยวให้จันชูจัดให้
ครับ
อ่า
บอกว่าออกแบบ
ออกแบบนะจันชูดูว่ารูปที่มันพอหรือจะเอารูปผมลงด้วยก็ได้
ไม่ต้องเอารูปเรา
ใช่ไหม
เราเอาแค่รูปรถพอแล้ว
เออเอาแค่รูปรถพอ อืม
ผมว่าจะทำผมจะถ่ายรถกระบะผมนี่แหละไป แล้วก็แมคโครขี่ข้างบน รถกระบะ ขนไปอย่างนี้
เออ
<laughs> เรา
เอางี้ดีกว่าเอามาที่20ตัวจันชู
เยอะเกิน
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ ไม่เยอะ
เยอะเยอะ
เดี๋ยวคุยกับ FC จันชูเด้อ คุยว่า
อ๋อ F
ทำเสื้อของจานชายสักหน่อยจะคิดราคาเท่าไหร่อะไรแบบต้องมีตัวเล็กมาด้วยนะ
มีเราก็สั่งตามขนาดแหละ
อ่า นั่นแหละนั่นแหละ
XL เอากี่ตัว
เนี่ย
L เอากี่ตัว
นั่นแหละนั่นแหละ
XM เอากี่ตัว
อืม
ไง ชูทำคอนเทนต์ย้ายรถตาต้าเอารถตาต้าขึ้นรถเลย
ครับสำหรับทีนี้บ๊ายบายครับ